อ่า Area เก้าสิบห้า สวัสดีครับผม อ่าวันนี้พามาดู ขาแท้งน้ำจาก นั่งร้านเก่า นะครับ นะฮะ นี่ผมทำ ถังข้างบนนี่ สองพัน ลิตรนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดู เป็น สองพัน ลิตรนะครับ อ่า เนี่ยครับ สองพัน ลิตรอันนี้ขานั่งร้านที่ผมได้มาพันสี่ พันสี่พันสี่รวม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 ขานะขาแบบปรับอะครับ ขาปรับสูงต่ำได้สี่ขา ครับ แล้วก็คานข้างบน คานข้างบนสี่อันผมได้มานะครับตอนแรกทำสองพันลิตรเนี่ยผมลอง ผมลองเติมน้ำลงไปมันเอาไม่อยู่มันแอน นะครับ แต่ถ้าพันลิตรเนี่ยผมว่าอยู่ได้สบายๆ ผมเลยแก้ปัญหาด้วยการเติมขาตรงกลางเข้าไปครับ เติมคานตรงกลางเข้าไปให้มันรับน้ำหนัก แทนนะครับ นะครับ คานเสาผมก็ใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับคานหน้าสาม นะครับ คานหน้าสามทุกขา ยึดพุกหมดเลยนะครับยิงพุกหมดเลย นะครับ ผมทำเนี่ยผมทำชั้นชั้นเดียว นะครับไม่ไม่อยากไม่อยากทำสองชั้นกลัวมันสูงเกินไปเพราะว่าลมที่ไล่ผมแรงมากกลัวมันจะพัง นะครับแล้วก็น้ำผมไม่ได้ใช้แรงอะไรหรอกผมใช้แค่ล้างจานอาบน้ำอาบน้ำก็เปิดใส่ถัง นะครับแค่นั้นเองนะฮะ คราวนี้มาดูปัญหาผมที่ผมผมต้องมาตั้งแท้ง แล้วก็มา จริงๆอ่ะผมมีประปาหมู่บ้านประปาหมู่บ้านเข้ามาเลยแต่ปัญหาของประปาหมู่บ้านคือ น้ำบางครั้งมันมาเหม็นมากเหม็นแล้วมีตะกอนตะกอนแดงตะกอนดำมาหมดเลยครับเหมือนกับเขาสูบจาก บาดาลผิวดินนะครับแล้วไปพักบนแท้งใหญ่ของเขาหมู่บ้านแล้วก็ปล่อยลงมาให้เราใช้ซึ่งบางครั้งนี่เหม็นเหม็นอาบไม่ได้ครับเหม็นมากจริงๆนะเหม็นเหมือนเหมือนเหมือนน้ำเหมือนน้ำโคลนนะครับ นะครับ ก็เลย ทำถังพัก เพื่อที่จะทำกรองน้ำส่วนระบบกรองน้ำเนี่ยผมได้มาจาก ตู้น้ำเก่าของแม่ซึ่งไม่ได้ใช้และตู้กดน้ำนะครับ นะครับ ได้มาพอดีเลยก็ได้ได้มาสามอันนะครับก็จะมี กรองอันนี้อันแรกนะครับอันแรกจะเป็นกรองหยาบกรองหยาบนี่จะเป็นแบบจีบจีบครับกรองจีบจีบ นะครับเป็น เป็นผ้าจีบจีบส่วนอันนี้เป็นกรองเรซิน อันนี้เป็นกรองถ่านนะครับส่วนอันนี้เนี่ยผมทำเองกรองหยาบอีกอันนึงข้างในเป็นสกอตไบรท์สกอตไบรท์เหมือนตู้ปลาครับ ส่วนอันนี้ อันนี้นี่ อันนี้เป็นกรอง เขาเรียกว่ากรองสแตนเลสนะครับผมกรองยาสแตนเลสอันนี้กรองกรองหยาบกรองหยาบดีมากผมบอกเลยกรองหยาบดีมากจนบางครั้งผมกรองแค่วันเดียวผมต้องล้างอ่ะนะครับนะครับระบบวาล์วผมก็ทำอันนั้นอันอันนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมาจากปรับปรุงหมู่บ้านนะครับ ผมก็เอาเข้ามามีวาล์วปิดตัวหนึ่งนะครับกรณีน้ำข้างบนเต็มผมก็ปิดเอาไว้นะครับแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ามาเข้ากองหยาบนะครับกองหยาบปุ๊บไล่มาปุ๊บมาเข้ากองกองหยาบของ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 ไส้กรองอีกทีหนึ่งไส้กรองหยาบนะครับ แล้วก็เรซินแล้วก็ถ่านนะครับแล้วก็ขึ้นยาวไปข้างบนเลยครับขึ้นยาวไปข้างบนขึ้นขึ้นถังไปเลยครับตามพาไปดูนี่ครับขึ้นถังไปข้างบนนะครับส่วนสีส้มๆนั่นคือลูกลอยบอกระดับน้ำในถังนะครับเมื่อมันลงมาต่ำสุดแสดงว่าน้ำเต็มนะครับขึ้นในบนสุดก็แสดงว่าน้ำจะหมดละนะครับให้เปิดระบบน้ำให้เปิดน้ำกรองเข้าไปครับส่วนท่อสองนิ้วนี้อันนี้นะครับอันนี้เป็นน้ำไปใช้นะครับเอาไปใช้นะครับอ่านี่ครับก็จะเอาเข้าใช้ระบบในบ้านเลยห้องน้ำห้องครัวนะครับไล่ไปครับส่วนอีกอันหนึ่งเป็นท่อน้ำทิ้งกรณีเราเราล้างเราล้างบ่อนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะต้องตัดให้มันสั้นลงแล้วก็ใส่ข้อโค้งให้มันลงมาจะได้ไม่เกะกะครับอ่าลองดูนะครับเผื่อใครใครเผื่อใครเห็นไอเดียเอาไปต่อยอดได้นะครับไม่ไม่ไม่สงวนครับเพราะผมก็เอามาจาก YouTube เหมือนกันนะครับแค่แบ่งปันไอเดียเผื่อใครเจอปัญหาเหมือนผมจะได้อ่าเอาไปใช้เอาไปปรับปรุงนะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ